บ่ได้ตัว
เออ
ยามเว้นมันบ่ตะเบิง
เออ
แขกไปไทยมา
แม่นความเจ้าเลยนะไอ้
มันบ่ดีดูบ่ดี
แม่นแม่นครับผม
ก็กะว่าทำความสะอาดประมาณสองชั่วโมงอ่ะ
อ๋อ
สี่ทุ่มสี่ทุ่มเลิกสองชั่วโมงหกทุ่มเสร็จสินะ
อ่า ทำความสะอาดเสร็จเลยสองสองชั่วโมงเองไง
สองชั่วโมง
จากพื้นเลอะๆอะนะที่เล่นกันจากขยงขยะเต็มมานะ
แม่นแม่นแม่น มันจะมีเออมันจะมีรถฉีดน้ำมาฉีดเราพวก
เอ อ
พนักงานมากวาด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 
อ่า
เราผู้เก็บขยะก็เก็บสินะ
โอ
มันแผ้นกไปแผนกมันพวกล่างพื้นก็ล่างพื้น
ดีเนาะ อืมอืม โอ้นี่มันเป็นเรื่องที่ดีด้วยนี่เนาะ
ฮอด ฮอดเที่ยงคืนนี่ใสแจ๋วถนนปกติ
โอ้ จังพ่อเลยอย่างเรียบร้อยมีรถถังขยะให้ครับแน่พี่น้องเพื่อเก็บขยะสิ่งที่มีคนทำความสะอาด เนี่ยพี่น้องอันนี้มาถ่ายให้เบิ่งหลังจาก เฮ็ดอะไรตรงพี่น้องเอ้ยตอนนี้ขี่ตุกๆเนาะพี่น้องเนาะ จัดหนักเลยตอนนี้ตุกย่ำคืนช่วงเวลาประมาณตีสี่ไอ้ประมาณ ประมาณสี่ทุ่ม ประมาณตีสี่แหละประมาณสี่ทุ่มตอน <laughs> อายเนาะ สาวอายสาวอะไรเออ ประมาณสี่ทุ่มกว่าเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ขี่ผ่านเซ็นทรัลเวิลด์นี่พี่น้องผ่านเซ็นทรัลเวิลด์อันนี้เซ็นทรัลเวิลด์นะครับนะ ก็ได้ปิดทำการที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ปิดทำการที่เรียบร้อยแล้วอันนี้คือเซ็นทรัลเวิลด์ข้างหน้าของเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ประมาณนี้เลยพี่น้องอันนี้ข้างหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ อันนี้เวลาประมาณสักสี่ทุ่มพี่น้องสี่ทุ่มกว่าๆประมาณนี้เลยบรรยากาศนะ บรรยากาศตอนนี้นะ ก็สิประมาณนี้เลย บรรยากาศช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่ม กลับมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะอัปเดตว่า ช่วงเวลาดึกๆช่วงเทศกาลจังซี่ยามคืนจังซี่นี่เป็นจังไดพี่น้องก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้มาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องตอนกลางคืนยามดึกๆจังซี่ประมาณสี่ทุ่มนี่เป็นจังไดเวลาเพิ่นสงกรานต์แล้วเป็นจังไดนี่พี่น้องก็เพิ่นก็มีการเก็บขยงขยะ มีการทำความสะอาดให้หมดพี่น้องมีการเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเก็บทำความสะอาดให้หมด เก็บทุกสิ่งทุกอย่างเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยพี่น้องเพื่อจะได้เล่นเป็นวันถัดไปก็คือไม่ไว้เล่นเป็นมื้อถัดไปพี่น้องอย่างเช่นมื้ออื่นจังซี่เอามาก็สามารถเล่นได้เลยก็ยังมีคนปะปายพี่น้องก็ยังมีปะปายที่ว่าเล่นกันอยู่ตอนนี้นะ ก็ยังพอมี แต่ก็บ่หลายกับปะปายอะไรพี่น้องก็มีแบบ ที่ว่าเขาเจ้ายังบ่ทันกลับอะไรพี่น้องกับปะปายกันก็เล่นกันเล็กน้อย ตอนนี้บ่แนวกำลังเดินทางพี่น้องไปอยู่ที่ประตูน้ำ พี่น้องอันนี้เป็นเวลากลางคืนเนาะพี่น้องเนาะรถก็จะติดจักหน่อย รถรางก็จะหลายจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเวลากลางคืนนะครับเด้อ ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนรถก็จะหลายจักหน่อยครับผม มาแนวมาอัปเดตให้เบิ่งว่าเวลาเล่นสงกรานต์แล้วนี่ เป็นจังได แต่ประมาณนี้เลยครับผมไปหลินสงกรานต์แล้วเพิ่นก็ไปเก็บทำความสะอาดให้พื้นสะอาดเหมือนเดิม เพื่อมื้ออื่นสิได้มาเล่นใหม่หรือว่าสิได้มาอันนี้ใหม่อันนี้อยู่เซ็นทรัลเวิลด์เด้อพี่น้องเด้อ ถนนเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ ไปทางพุ่นกับปากน้ำพี่น้อง ทางนั้นนะ ประมาณนี้เลยบรรยากาศ ตอนนี้บ่าวแนวก็ใช้การเดินทางด้วย ด้วยรถตุกๆเดินทางด้วยรถตุกๆพี่น้องเอ้ย เดินทางมาจากไอ้ ถนนเส้นทางสีลมเดินทางมาจากสีลม เดินทางมาจากสีลม ก็เพื่อ สิไปไอ้ ปากไอ้นี่ปากน้ำไอ้ยังไง ประมาณนี้เลยนะ อ่ะ ยังเออ ประตูน้ำอ๋อประตูน้ำพี่น้องเอ้ยกำลังจะเดินทางไป นี่มาเก็บเก็บบรรยากาศคร่าวๆพี่น้องเอ้ยลมอาจจะแรงจักหน่อย อากาศคร่าวๆตอนนี้นะ เป็นยังว่ายามเว้นก็คือพี่น้องได้เห็นนั่นแหละบ่แท้ก็ได้อัปเดตให้เบิ่งแล้วยามเว้นว่าเป็นจังได และก็ยามกลางคืนมันจะเป็นจังไดมันมีความแตกต่างกันบ่พี่น้องแน่นอนมันต้องแตกต่างกัน เพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่ว่าเขาเจ้าต้องเก็บกวาดตรงเลยนะพี่ครับผมตรงมาเลยครับผม เป็นเวลาที่เขาเจ้าต้องเก็บกวาดเพื่อมื้ออื่นจะได้กลับมาเล่นใหม่พี่น้องเอ้ย และบ่าวแนวก็เดินทางด้วยรถตุกๆพี่น้องเอ้ย รถยนต์บ่าวแนวจะได้ขี่รถตุกๆเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย ประเทศไทยเพิ่นก็ยังมีคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย มีคือกันกับประเทศลาวประเทศลาวเขาก็ไปขี่รถตุกๆนี่แหละพี่น้องใช้การเดินทาง ใช้ในการเดินทางก็ประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย ค่าใช้จ่ายก็ประมาณย่อมเยาย่อมเยา เนี่ยส่วนใหญ่ก็ฝรั่งก็ขี่คือกันเฮาก็ขี่ตุกๆคือกันพี่น้อง ฮ่าฮ่า ฝรั่งก็ขี่ตุกๆคือกัน ข้างหลังก็เต็มเลยพี่น้องขี่ตุกๆกันมาวันๆวันๆเลยช่วงนี้ อ๋อ
จอดข้างหน้า
ฮะ
เวลาจอด
พี่ โอเค
จอดตรงนี้ก็ได้
พอดีบอก
ไกลบ่บ่อนเจ้าอยู่ไกลบ่ทุกไปแล้วไปส่งมัน ตอนนี้
ยาวออก
เอาตรงตรงนี้เลยพี่ตรงนี้แหละ
จะสิกลับ
นะ กลับเลยเลยจ้ะ เดินทางต่อแล้วค่อย อ่ะ เออ ทางต่อ มือนี้แวะมาหาไหมไปเลยนะบ๊ายบาย ครับพี่
ไปใส่ต่อเฮาว่าซั่น
หมอเขาจะกลับบ้านเก่าเจ้าคิดเท่าไรบาทนี่
โอ้
คิดเท่าไร
ที่ซ้ำเก่าตัว
โอ้ยคิดลงได้บ่ได้ล่ะ
เอาคิดลงเอา
ฮะสองร้อยจะไป
เอาคิดลง สองร้อย แมนก็บวกไปอีกร้อยหนึ่งเป็นสองร้อยเศร้าสองร้อยสามสิบบาทไป
สองร้อยสาวไปเอา
อ่าสองร้อยเศร้าโอเค
โอ้ยเจ้าก็กลับทางเก่าอยู่แล้วเนาะ
บอยจะหาเงินคนต่อแถวนี้ได้ดิ
โอ้ย
แขกกำลังมานี่แขกกำลังออก ไม่ได้กลับไปเลยคนได้หลายเขาต้อง
ตอนนี้บ่ได้ก็ส่ง ส่งทีมงานเพิ่นลงเลยพี่น้องส่งผู้สาวลงเรียบร้อยพี่น้องบ่ได้ก็จะกลับ สถานที่บ่แนว อยู่ สถานที่บ่แนวอยู่ เนี่ย นี่พี่น้องตอนนี้บ่แนวก็ส่ง ไอ้ผู้สาวลงแล้วพี่น้องบ่แนวก็จะไปต่อกันพี่น้องบัด ก็จะไปกันต่อด้วยรถตุ๊กๆ ไปต่อด้วยรถตุ๊กๆพี่น้อง เมามันเลยมานี่จัดหนักเลย มาแล้วก็จะไปต่อด้วยรถตุ๊กๆนี่แหละพี่น้อง ต่อกันยาวไปเพิ่มคิดเพิ่มร้อยร้อย เก้าประมาณเก้าสิบบาท ไปครับ มานี่เอาอะไรก็สร้างพี่น้อง อะไรก็อยากให้พี่น้องเขาได้เห็นว่าการใช้ชีวิตต่างประเทศนี่เป็นยังไงก็ยังมีคนหลิ่นกันพี่น้องเลย อันนี้เป็นตลาดกลางคืนนะพี่น้องแถวประตูน้ำเป็นตลาดกลางคืนครับผม อยู่เขตประตูน้ำนี่แหละครับ เป็นตลาดกลางคืนนะครับเนาะ เนี่ย ผู้คนก็ยังใช้ชีวิตกันแบบมากมายหลวงหลายพี่น้อง กลางคืนเป็นเวลาจะเข้าหาทุ่มแล้วครับผมแต่ก็ยังใช้ชีวิตกันหลวงหลายเลยตอนนี้เป็นบรรยากาศที่ว่า ครั้งแรกของบ่าวแนวที่ว่าเก็บบรรยากาศแบบนี้ให้พี่น้องเขาเบิ่งพี่น้องเนี่ย ทุกคนก็ยังใช้ ก็ยังบ่ทันงานก็ปิดไปแล้วพี่น้องแต่ว่าก็ยังมีแบบ เล่นกัน กินกันพี่น้องเลยกินกันก็ยังมีคือเรา ประมาณนี้เลยงานต่างๆ ประมาณนี้เลยครับผม เส้นทาง งาน นี่ เอออันนี้เส้นทันเบอร์พี่น้องมาได้กับกลับมา คือทุกอย่างเรียบร้อยมีรถถังขยะให้ครับแม่พี่น้องเพื่อเก็บขยะที่จะมีคนทำความสะอาด เนี่ยพี่น้องอันนี้มาถ่ายให้เบิ่งหลังจาก เทศกาลสงกรานต์เพื่อนได้ปิดไปพอมื้ออื่นเพื่อนจะหลีดต่อได้ไหมเนาะมื้ออื่นเพื่อนจะหลีดต่อแต่ว่าตอนนี้เพื่อนได้ปิด เวลาประมาณสี่ทุ่มเพื่อนปิด บ่าวแนวก็มาอัปเดตบรรยากาศอัปเดตหนทางถนนหนทางให้เบิ่ง ว่าเป็นยังไงพี่น้องประมาณนี้เลยครับผม
ที่นี่ อีกสองหม่องเขาเล่นกัน
อยู่ไสไอ้
อยู่อาซีเอ
โอ้ซีเอยังเล่นอยู่บ่ตอนนี้
เล่นอยู่แล้วก็อ่าข้าวสาร
ข้าวสารมันยังเล่นบ่ครับ
เล่นซอด
ไกลบ่ไอ้จากนี้ไป
ประมาณตีสี่
ตีสี่เลยบ่ไอ้
ประมาณตีสี่ตีห้าข้าวสาร
ตีสี่ตีห้านะ
มองนี้เขาเล่นแค่สี่ทุ่ม ไอ้ ทั่วเทศครับ ทั่วเทศครับไอ้เนี่ย ครับสีล่มเล่นฮอดสี่ทุ่ม
อ๋อ
แต่ว่าไอ้สอดแจ้งประมาณหกโมงเช้าหรือตีห้าเนี่ยอ่าอยู่ข้าวสาร
ข้าวสารหน่อยเนาะ
อ่าต่างชาติที่หลาย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวไป
ไปหาจะไปคนนี้มัน โอ้ไกลไกลไกลพร้อมแล้วก็ติดพร้อมนะ
เออ
ไก่พร้อมกินพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นพอแล้วสิไปลองเบิ่ง
เออไปเบิ่งพี่
สิไปเที่ยวสายนั่นเบิ่งรถนะ
นะ
เดี๋ยวผมจะไปเที่ยวสายนั่นเบิ่งมา
เออเลื่อนไปไปไปสนามหลวงอ่ะนั่นล่ะมันจังสี่
สนามหลวงผมเพิ่งมาเด้
นี่แล้วมัน
มาบางอย่างนี่เด้
อ่ะมันอยู่ใกล้ๆก็ข่าวสารดิ
แต่ว่าสนามหลวงบ่ทันปิดได้
เออวันปิดเที่ยงคืนสนามหลวง
แม่นแม่นแม่น แม่นครับผม
แต่ว่าข่าวสารนี่ปิดประมาณตีห้าหกโมงเช้า
เออ
อันนี้แยกพระพรหม
อันนี้นะแยกพระพรหมไว้
อ่าแยกพระพรหมนี่พระพรหมศักดิ์สิทธิ์
เพิ่นดีได้เนาะเพราะว่าเล่นสงกรานต์แล้วเพิ่นก็เก็บความสะอาดเนาะ
ดีดี แมนแมนแมน
ปิดเพื่อเก็บความสะอาดเนาะ
แมน
เพื่อให้เล่นต่อไว้ เล่นต่อมื้ออื่นเนาะ
เรียนต่อตัวเรียนต่อมืออื่นอีกฮอดวันที่สิบห้าหมดแล้ว
อ๋อ
ฮอดสิบห้า
ก็ต้องทำความสะอาดก่อนเนาะ
โอ้ยบ่ทำความสะอาดบ่ได้ตัว
เออเออ
ยังเว้นมันไปตะเบิง แขกไปไทยมา
เออ แม่นความเจ้าเลยนะไอ้
มันบ่ดีดูบ่ดี
แม่นแม่นครับผม
ก็กะว่าทำความสะอาดประมาณสองชั่วโมงอ่ะ
อ๋อ
สี่ทุ่มสี่ทุ่มเลิกสองชั่วโมงหกทุ่มเสร็จสินะ
อ่า ทำความสะอาดเสร็จเลยสองสองชั่วโมงเองไง
สองชั่วโมง
จากพื้นเลอะๆอ่ะนะที่เล่นกันจากขยงขยะเต็มมานะ
แม่นแม่นแม่น มันจะมีเออมันจะมีรถฉีดน้ำมาฉีดเราพวก
เอ อ
พนักงานมากวาดมากวาดมากวาดน้ำคอก
อ่า
เราผู้เก็บขยะก็เก็บสินะ
โอ
มันแผ้นกไฟแผนกมันพวกล่างพื้นก็ล่างพื้น
ดีเนาะ อืมอืม
ฮอด
อันนี้มันเป็นเรื่องที่ดีด้วยเนาะ
ฮอดเที่ยงคืนนี่ใส่แก้วถนนปกติ
โอ้ จังพอแล้วจะ
ก็ลองเอาไปใส่เบิ้งเออ
เออ
ไม่ว่าล่ะ
แม่นแม่นแม่น
บ้านเจ้าก็บ้านบ้านบ้านข่อยกับมันใกล้ๆกันนั่นละ
อ่า
ไปคนอีสาน
เออ
เจ้าก็คนใน
อ่า
ประเทศของเจ้าไม่ว่าล่ะ
อ่า
นั่นล่ะมันภาษาเดียวกัน
แม่นแม่นแม่น
แต่สำเนียงอ่ะสิเทียบกันกันมันคือกันนั่นล่ะ
ครับผมครับ
สำเนียงบ่ต่างกันดอก
แม่นครับผม
เขาฟังออก
อ่า
แต่คนไทยแท้ฟังออกเนี่ย
โอ้
นะภาษาอีสานภาษาลาวนี่แม่นบ่ล่ะ
อ่า
เออฟังออกแต่เฮาอันเฮามันโอ้ยกับบ้านละเอียดเนาะ
อ่า
อยู่ละเอียด
ครับผมโอ้เจ้าเป็นคนละเอียดบ่อย
งานเขาละเอียด
โอ้ บ่ได้กลับบ้านบ่เจ้า
ครับคุณดวงไฟ
ครับบุญบั้งไฟอ่ะวันที่เท่าไหร่บุญบั้งไฟร้อยเอ็ด
ประมาณ วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งบุญบั้งไฟบ่อย
แมนแมน
โอ้
หนึ่งอ่าหนึ่งไอ้
สุดยอด
ไอ้มันเดือนมิถุนา
หนึ่งเดือนมิถุนาโอ้
เออ แต่ว่าผมไปจะไปเลือกตั้งอยู่วันที่สิบเอ็ด
อ๋อ
สิบเอ็ดพฤษภาเดือนหน้านี่
อ่า
ไม่ได้ลงไปบ่ได้
บังบังไฟล้านบ่ไฟล้านบ่
มันมัน ทั้งแมนบอกให้ล้านสิบล้านก็มี
โอ้
ไปเบิ่งที่อยู่พนมไพรอ่ะ
อ่า
พนมไพรยโสอ่ะมันจะมีประมาณพฤษภา
อืม
ต้องไปสืบเบิ่งข่าวกัน แต่ว่าของข่อยนี่มัน ว่าปีนี่อำเภอว่าปีจังหวัดจังหวัดจังหวัดสารคามแต่ว่า
โอ้
มันจะมือไหนเท่านั้นน่ะ ต้องรอให้
อำเภอวาปีกับทางร้อยเอ็ดเลยเนาะ
แมนแมนแมน
อืม
เออเอาไป คนทางบ้านน้องสาวทางบ้านโทรมาว่าบุญไฟเดือนไหนก็บ่เกินเดือนหน้าดอก
อืม
พฤษภา
เออ
น้องสาวว่าบ่ต้องบ่ต้องลงมาได้อ้าย
อ่า
กลับบุญไฟทีเดียว
อืม
มันจะมันจะมาเปลี่ยนเงินนะว่าไงซะ
โอ้แม่นแม่นแม่น
ไปสงกรานต์บ่พอข้าวเลยลงไปอีกสิบกว่ามื้อเอง
เอา แม่น เขาไปกลับมันก็ใช้จ่ายหลายหน่อยเนาะ
โอ้ยเป็นหมื่นมาแล้ว
ค่าใช้จ่ายแน่นอนแน่นอยู่แล้ว
เออแน่นอน ไปย่ามนี่เปลืองอีกต่างหาก
ไอ้ไอ้ไอ้นี่จักหมูไงปิดนี่
อันไหน
นี่แล้วรถขับรถได้นี่จอดจอดข้างหน้านี่ได้
โอ้ประมาณ เจ็ดโมงเช้า
เออกลับไปจอดบนเก่าได้
อ่าเจ็ดโมงเช้า
เจ้าแล่นรถเจ็ดโมงเช้ามือนึงได้หลายบ่ไง
โอ้ได้ประมาณแล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่จังหวะโอกาสเนาะ
เออแต่ถ้าโอกาส
บางเทื่อมันเป็นโอกาสของเขาก็ได้หลายแน่เนาะไงเนาะ
เออได้หลายพันสองพันนั่นสิโอกาสพอดีได้กับพันกว่าบาท
เออ อ่า
โอกาสดีได้กับสองพันกว่าบาทนั่นสินะ
อ่า
เอาแต่ได้ละปีหนึ่งมีทีเดียวสองเทียนี่ละ
โอ้ได้ในช่วงเทศกาลนี่บ่อย
แมนแมน
อืมถ้าผมเทศกาลกับผมปันไดหน่อยเนาะ
บอบอบอ
เออ
แล้วซาดเลยแล้ว
ฮ่าฮ่า
สี่ห้าหกเจ็ดร้อยแต่ว่าแต่ว่าหายากกว่าแห้งแล้ว
เออ โดยโดยโดยไอ้
<laughs> โดยโดย
เอาขอบใจหลายๆได้นะ
ครับขอบคุณครับ
เอานี่แหละพี่น้องก็ได้ฟังจากปากของง่ายไปแล้วน้องกับประมาณนี้เลยครับผมกับเบ้าแน่ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันพี่น้องเจอกัน อี พี ต่อไปนะพี่น้องหลังจากเพื่อนเก็บถนนเรียบร้อยกับประมาณนี้เลยพี่น้อง คลิปนี้วันนี้ขอขอกล่าวว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผมไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายครับผม